สวัสดีคร
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง
ั บ กระแตน้อย Channel ครับ
มื้อนี้เราสองคนได้เมนูพี่น้อง
ตำ
ตำ
หมกหุ่ง
บักหุ่งค่ะพี่น้อง
กุ้งเต้น
ได้แคบหมูกรอบมาพร้อม เฮ้ ช็อตเด็ด เอ้า ได้กุ้ง
มันเป็นกุ้งเต้นครับกุ้งเหย้า
กุ้งใหญ่ บ่เต้นซ้ำ เอ้า เพื่อสิมาฮอดก็เหย้าแล้ว เอ้า
โอ้มา
เอาอีกบ่หรือพอ
พอก่อน มาแต่ไกลเด้อครับ
อันนี้กุ้งมาแต่ไกลค่ะพี่น้อง ของฝากของต้อนจากฮักนกค่ะ
มา
น้องสาว เพิ่นเอาต้อนได้กุ้งใหญ่
เอากุ้งแม่น้ำโขงเพิ่นว่าตัวใหญ่ๆนะครับ กับตำบักหุ่งเนาะครับเนาะ
มาจัดกับตำบักหุ่งได้พากันจองผักบุ้งแล้วก็ผักกาดกรอบมากินกับ เอามาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ
มาครับมา ตำบักหุ่ง กุ้งมันกุ้งเต้นหรือกุ้งเหย้า
ก็ขอบคุณน้องเพิ่นหลายๆค่ะ ของต้อนนะได้อันกุ้ง ได้กุ้งให้ เอา
โอ้
มันเนื้อหลายพี่น้อง กุ้ง
แซ่บเนาะกุ้งอันนี้
โตไหมเนาะ นะ ก็ยังว่ามันกุ้งอิหยังก็กุ้งล็อบสเตอร์ <laughs> ติบข้าวก็เอามานำอยู่ ลมอยากแรงแหน่เด้อพี่น้อง ม้วนใส่กันเทิงกุ้ง
ว่าสิไล่คุบกุ้ง บ่ละไล่ซ้ำเหย้า
มาแต่ไกล พอจะได้กินมันก็เลยเหย้า เข้ากันดีเนาะ
แซ่บ
กุ้งกับตำบักหุ่ง
แหลกมันไตอยู่เลยเนาะ
มันตากแดดแม่นๆเด้เนาะ แรกๆก็คิดได้ว่าสิกินได้บ่น้อ เห็นมันโตใหญ่
ไว้มากินน่ะแซ่บซั้นแหล้ว
เป็นกาม มึงดู แคบหมู
แคบหมูก็กรอบนะ เอาก้างเอากามออกก่อน
มันปักหมูปาก พุ่นน่ะ ตัวกุ้ง ค่ะ บ่พอในกะละมังก็มีอีก น่ะ
โอ้ ตำบักหุ่งก็จวดอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ ฝีมือกระแตน้อยเด้อมื้อนี้
พี่น้องเห็นกุ้งไม่ต้องแตกว่าแต่กุ้งเต้นมันเป็นกุ้งเหย้า
เมนูตำสามมื้อแล้วครับ
เอาเปลือกมะนาวยุบลงเอาไปผุค่ะหาตำบักหุ่งบ่เห็น เป็นเปลือกมะนาวหน่อย
หอมเนาะ
เอายุบเบิ่งแซ่บเลย
ใส่กับผักบุ้งหั่นเด้อเว้ยพุ่นนะครับตัวกุ้งนี่ตัวใหญ่ๆเลยบ้านเฮาเอิ้นกุ้งเขามันถ้ามันกุ้งบ้านเฮากุ้งฝอยเนาะ
บ่กุ้งฝอยมันตัวน้อยกว่านี้อันนี้มันตัวใหญ่ <laughs> หูเนื้อหลายพร้อม
บ่อยู่บ้านเฮามันแต่กุ้งฝอยกุ้งอันนี้บ่มี
<laughs> ฟังคนละอันน่ะบ่ <laughs> ลองกินผักกาดกรอบแต่ว่าแซ่บอีหลีเด้เนาะ
โอ้ยแซ่บ
กุ้งมันเนื้อหลายมันจะบ่แข็งค่ะ คือเพิ่นว่าอยู่ แซ่บ
เอามาก้อยนี่เนาะ สิเป็นจั่งใดเนาะ
ก้อยแบบยังไตนะ
ไตเด้
แต่นี่มันเหย้าแล้ว พี่น้องเข้าใจบ่ บัดเทื่อไปใส่ชื่อ ผัดคือสิใส่ชื่อกุ้งเต้น ตอนแรกมันเต้นอยู่ บ่เต้นก็เต้นเอาเนาะ
กินแล้วก็เต้นดิ นี่กุ้งเต้น <laughs> บ่าวกำเต้น
กินจนสิเบิด ตัวลันเตา เอาบ่ มันแสงเป็นจั่งใดบ่นี่ เป็นขาวๆ นะพี่น้อง เออ ว่าอยู่
เฮาก็สิได้เนาะ เฮาก็สิอยู่ไปได้เนาะ
กินจนแล้ว เออ เมื่อกี้มันขาวๆ พออยู่ร่มไปบัง น่ะ ตรงนี้แท้แดดมันอันน่ะ แน่
เอาขึ้นมา
ลมมันแฮง
ลมพัดเด้
โอ้ย ตำบักหุ่งก็คัก
โอ้ สุดยอดมื้อนี้
แซ่บ ข้าวก็บ่ใส่
ลมแฮงก็คุบผักไว้
เพิ่มกุ้งอีกบ่
เพราะ
เข้าห้องท้องก่อน เขาพาห้องท้องแต่คำแรกเลย แต่ว่ากินข้าวมาแล้ว
มื้อนี้กินตอนบ่าย
มาสิค่ำ
โอ้พอแล้วครับ
ปลากุ้ง รู้บ่
โอ้ตัวแห้ง บ่เป็นทำท่านะครับเผ็ดอีหลีแต่มื้อนี้ สุดยอด
กินบักลำไยไปเบิดแซงหนึ่ง คัก บัดเทื่อหยุดกินจั่งรู้ว่ามันเผ็ดแรง เผ็ดอยู่ตอนนี้ แต่แซ่บเดะ
โอ้
กุ้ง
สุดยอดครับมื้อนี้ใส่กุ้ง
เนาะ กุ้งเต้น
เต้นบ่แม่นเต้นครับมันเหย้าเอิ้นกุ้งแม่น้ำโขงครับตัวนี้
เต้นหรือบ่เต้นก็เต้นเอาเนาะพี่น้องเนาะ
ของฝากจากฮักนกครับ
ก็ขอบคุณน้องเพิ่นหลายๆค่ะ เพิ่นหาไว้ให้ เอ้า มาจัดกับตำหมากหุ่งแซ่บๆเลยค่ะมื้อนี้ เอ้า มื้อนี้ก็ลมแรงจักหน่อยก็เสียงก็อาจจะดังแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ อ้าว มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ